มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำมะละกอเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ มะละกอเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ที่ป้ายแปดเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ มังกรน้อยเป็นตัวที่สองแล้วที่ป้ายแปด เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำคู่กับมังกรน้อย ถัดไปเป็นขวัญใจราษฎร ที่โค้งป้ายเจ็ด มังกรน้อยเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สองแสนคำคูณที่สาม ขวัญใจราษฎร ที่ป้ายหกศอกทางตรงในขณะนี้ มังกรน้อยเป็นตัวนำอยู่คู่กับขวัญใจราษฎร ขณะนี้มังกรน้อยยังเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยขวัญใจราษฎร ถัดไปเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำขวัญใจราษฎรเป็นตัวที่สองเพชรน้ำหนึ่งที่สามพรนำชัยที่สี่ มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำมะละกอเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ มะละกอเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ที่ป้ายแปดเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำ มังกรน้อยเป็นตัวที่สองแล้วที่ป้ายแปด เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำคู่กับมังกรน้อย ถัดไปเป็นขวัญใจราษฎร ที่โค้งป้ายเจ็ด มังกรน้อยเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สองแสนคำคูณที่สาม ขวัญใจราษฎร ที่ป้ายหกศอกทางตรงในขณะนี้ มังกรน้อยเป็นตัวนำอยู่คู่กับขวัญใจราษฎร ขณะนี้มังกรน้อยยังเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยขวัญใจราษฎร ติดตามด้วยขวัญใจราษฎร ถัดไปเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ขณะนี้มังกรน้อยเป็นตัวนำขวัญใจราษฎรเป็นตัวที่สองเพชรน้ำหนึ่งที่สามพรนำชัยที่สี่